เรามาดูสรุปพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยผมผอ.หนุ่มนะครับ เรามาดูคำว่าคำสั่งนะฮะ คำสั่งนั้นจะเป็นเฉพาะเจาะจงเฉพาะคนนะครับ โดยเกิดจากการเปลี่ยนแปลง โอน สงวน ระงับ มีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิ หรือหน้าที่ของบุคคล เช่น สั่งการ อนุญาต อนุมัติ วินิจฉัยอุทธรณ์ รับรอง และการรับจดทะเบียนนะครับ อันนี้จะไม่รวมถึงการออกกฎนะครับ กฎนะครับ เป็นการบังคับโดยทั่วไป สำหรับกฎนะครับในการจำก็คืออะไรที่ต่ำกว่าพระราชบัญญัติจะเป็นกฎหมดเลยนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับหมายถึงบุคคล คณะบุคคล หรือนิติบุคคล โดยมีอำนาจตามกฎหมายนะครับ ส่วนคู่กรณีก็คือผู้ที่ยื่นคำขอหรือยื่นคำคัดค้านที่อยู่ในบังคับทางปกครอง เนื่องจากสิทธิของตนนั้นถูกเบียดเบียนนะครับ